สวัสดีทุกคนครับ มื้อนี้เราก็มีโอกาสได้มา เปิดหูเปิดตาเนาะเมืองออดิเซ่ ของ วันจิซูเนาะ มาร้านช็อปไทยเนาะ ช็อปจีนนั่นน่ะ ร้านของเอเชียเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งเนาะว่ามีอิหยังแหน่เนาะ ทุกคนครับ อยู่นี่มี ของที่เป็นของเอเชียของใช้ของสอยบ้านเราคล้ายๆร้านทุกอย่าง20 บาทเนาะ มีหมดเลยครับ พวกเป็นพลาสติกพวกแก้ว ของใช้ในครัวเรือนน่ะคือ ร้านทุกอย่าง20 บาทแต่ว่าราคามันอยู่เริ่มต้นที่1 ยูโร สูงสุดถึง100ละ เนาะ แพงกว่านั้นก็อาจจะมีเนาะเดี๋ยวเราเจอตัวนี้ เดี๋ยวเราย่างไปเบิ่งตัวนี้ เจอของดีอยู่เมืองไทยแพงอีหลี นี่ เป็นตะเกียงแก๊ส นี่ตะเกียงลม ตะเกียงเจ้าพายุ นี่เบิ่งตัวนี้นี่ นี่พร้อมแอคโค บ่รู้ว่าอ่านถูกบ่เนาะ45 ยูเองนะ45 ยูอยู่ตรงนี้ถือว่าถูกเด้สำหรับตะเกียงแก๊สตัวนี้เนาะแต่ว่าพวกใส่พวกหยัง เรายังหาบ่พ้ออยู่ไสแต่ว่าถูกเดี๋ยวเบิ่งไว้เนาะ เดี๋ยว มีโอกาสค่อยมาซื้อ <laughs> มีหมดเลยเด้โลแก้ว เนี่ย ดูเลย จองไว้ก่อน ตะเกียงแก๊ส ตะเกียงเจ้าพายุจองไว้ก่อน หวังว่าคงบ่หายเนาะ อันนี้เป็นเสื้อผ้าเนาะ ผ้าร่มอย่างดีตัวนี้ เสื้อผ้าแคมปิ้ง มีหมดเลยแขนหยาวแขนยาว ถังน้ำแข็ง ทุกคน <laughs> มือเปล่าครับ บ่มี หยังได้เลยบ่ได้หยัง มันบ่มีแนวเอานะ ซื้อไปก็บ่ทันได้ใช้งานนะ เลยบ่อยาก ซื้อ เพราะซื้อไปก็บ่ทันได้ใช้งานเดี๋ยว ถ่ายรูป ไปเรา กลับบ้านแล้วมาส่ำนี้ล่ะ ต้องทำเวลาพักผ่อนในวันหยุดเนาะ หลังจากเรากลับมาจากออดิเซ่เนาะเราก็บ่ได้เดินชมดอก เพราะว่าเรามีธุระมาต่อเนาะ เลยกลับมาบ้าน บัดนี้เราสิพาไป นั่งร้านกาแฟเนาะไปเบิ่งบรรยากาศร้านกาแฟ คือ ในหมู่บ้านเรานี่มาเรียนี่ มันมีร้านกาแฟร้านนั่งชิลอยู่มีขายเหล้าขายเบียร์นำเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งเนาะ บรรยากาศจะเป็นจั่งใดเนาะในหมู่บ้านน้อยๆของเรา เบิ่งหมู่บ้าน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งในร้านเนาะว่ามีหยังแหน่เนาะ
Aonde? Pela praia?
Now
นี่บรรยากาศร้าน
because
Ah, grande, sim.
Tem paella, tem.
Sim.
เดี๋ยวจะส่งรูปให้
A casa é dessa cor.
แม่เบิ่ง
Thai massage one, Thai massage, Indian massage.
A casa é mais ou menos dessa cor.
Tem Lacoste, tem
เอาแม่บ่เปิดกล้องเนาะ
Casa, sim.
Lacoste,
Em cima, primeiro andar, acho eu.
paella, tem. ครับ Quero é menu.
ได้เร็วหรือได้ช้า
Mas tu não comeste, foi?
Sí, sí, sí.
พอแล้วแต่ว่าบ่ได้มาฮอดพี่
มึงสิมาสั่งกูอีกแล้ววะ วะ
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งเมนูเนาะ
อ่า
โอเค มา มันเป็นเมนูของทางร้านเนาะ ที่เขียนป้ายไว้บอกอยู่ไสวะ
ใช่
ถามพร้อมว่าได้เร็วหรือได้ช้าบ่
เออ
จั่งใดก็ได้กินแล้วมื้อนี้เราบ่ได้ไปไส
ยังไงก็ได้กินเลย
Então, mas e o que é que vai comer?
โอเคเต็งโอเค
Vai comer?
Sí, come.
Comer?
สั่งชุดเดียวพอ
เดี๋ยวถามมันไปถามเมียกันว่ามันยังในร้าน
อ่า อ่า
เพราะอะไร ร้านนี้มันไม่ได้เปิดเลยอย่างนั้นว่าไทยเราดู
อ่า
É, Peru.
โอเค
Peru.
เป
Bife de Peru.
ร
ไปูดู
Yeah.
ไป
Com arroz, vocês não gostam de arroz.
อ่า YouTube
YouTube.
Sí. Yo quiere vi sí, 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 sí. ต้องมึงหน้าตามันก่อนนะมันบ่
อ่า
แม่ว่ามีหอดหน้าตา
บรรยากาศเนาะ ว่าไงหนู Hello say hi camera เย้ <laughs> Hola เนาะบรรยากาศ มีทุกอย่างเลย
อันนี้บ่เคยขาดทุนเลย
อ๋อ
É, arroz, batata frita, bife. O bife é de Peru,
Pato não, pato.
não pato. Peru. Pato é carne flesh escura. Peru, carne branca.
Você não tem pato.
Pato.
Sim.
Ah, prato. Sim. É, não, é o prato do dia, mas é isso.
Sim.
Vamos fazer hoje.
นี่เป็นเมนูอาหารเนาะ
É.
หน้าตาก็สิประมาณส่ำนี้ล่ะโอเค
Espera, como é que é?
Olha, pato.
Normalmente.
Eu outro dia aí, pato. Eu não sei.
เอาไอ้เฮาสั่งเฟรนช์ฟรายดีกว่ามีเฟรนช์ฟรายบ่
Tu tem French fry?
เฟรนช์ฟราย
French fries. Sim, batatas fritas.
อ่าเยอะ
Sim, sim, sim.
Sim.
อ่า
Tem?
มีว่าเอาหนึ่งชุดก็ได้
Sim. Vai.
เฟรนช์ฟรายกับ
Pera.
Quero.
เฟรนช์ฟรายกับซอสมะเขือเทศมีบ่
É.
อ่า
Sim. French fry.
แล้วก็
Tá bem, assim, uma porção para todos.
อ่า
Sim.
Para os quatro.
Sim.
โอเค
Bom.
บ่ไอ้ถามอันเนี้ยอันเราช็อตเป็นยังไงขายเป็นช็อตเป็นบ่
เป็นซอสเป็นซอส
บ่
แกรู้อุมาอุมาอุมาเลย
อุ้งมาอุ้งมา
เออแกรู้ซี่เอาเลย
โอเค
อ่า
เดี๋ยวเฮาสิลองสั่งเราช็อตกินเนาะเพราะว่าอยู่นี่นะเราพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตรงนี้นะสิเป็นสั่งเป็นช็อตเอาเนาะเนาะ
Vou pôr a fritar.
โอเค แล้ว
Yeah.
วิสกี้
Ui.
อ่า one shot อ่า
This one
เออ
or this? This. Ah, a squid. You know what is a squid? A squid, little squid.
What? วิสกี้
Sim.
อ่า
Entonces, no, él le quiere las patatas fritas, sí. ¿Quieres este? ¿O quieres más pequeño?
โอ เค ไม่ <laughs> โอเค เดี๋ยวโอเค ลองชิมมันกันเนาะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมคนบาดพ่อดีวะ
เราเป็น
จะเอาเรายังให้กินวะเนี่ย
ซอสจักว่า
How much cost?
อ่า
Me, I need it.
อ่า
No, supermarket.
มีงานต้องเดี๋ยวนี้
Merci. Thank you.
หยังลงเราก็มี contact การที่บ่มี contact ก็บ่สามารถเฮ็ดงานหยังได้บ่มีผู้ใดจ้าง
Domingo, next Domingo.
ใช่เขาก็บ่กล้าจ้างเพราะว่าบ่มี
See.
contact
Je viens. Ciao.
See you next week.
Next week.
คิดเบิ่งว่า
เมนูเข้ามาแล้ว
ยาก
Era este,
เฟรนช์ฟราย โอเค
French fry.
เอ้ย
French fry. See.
Ah,
อ่า tomato sauce
hmm?
tomato sauce
Short.
Tomato sauce
ซอส
โทมัสโทน
โทมัส ซอส
ซอสเออ
Ketchup.
เต็งไอ้ซอสไอ้โทมัสปิลีปิลีเต็ง
มือใดบ่เคยเฮ็ดงานสบายใจ
สิ
น้องเบียร์
เบียร์
ปีนี้ห้องดีเฮ็ดงานดีสบายว่าเออ
สั่งเฟรนช์ฟรายมากิน
เออมันก็มีหมองอยู่แล้ว
เมนูบอลเหรอเอาเฟรนช์ฟรายดีกว่า
มันเป็นอันเอียงเขามันว่าอันเมนูเก่าเขา บ่มีเนาะเมนูอันเอียงว่า เมนูเป็ดบ่มี
สุดยอดเลยโอเคกินเฟรนช์ฟรายเหรอ ทุกคน อันนี้ ไทยสไตล์ ก็ซอสนี่ มันเป็นรสชาติยังไงอะ
เผ็ดสูง
เผ็ดสูง
มันบอกว่าเผ็ดสูงสูง
กินขึ้นเหรอ
แน่นอน เออ แน่นอน
เผ็ดบ่ล่ะ บ่เผ็ดตอนนี้
เออมันขึ้นสมองว่าเผ็ดสูงสูง กูรู้ว่า ภาษามันเรียนซึ่งมันนั่นนะ แต่ก็สามารถ
เจ้าบ่หัวซ่า
บ่ได้